ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องนิยายวายฟังฟินฟินนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีรันนิยายวายในดวงใจครับ วันนี้จากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณเดินทางมาถึง ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ที่มีชื่อว่า ดำเนินการตามแผนที่สี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ คุณพ่อผมไปพูดอะไรกับคุณ พูดอะไรเหรอครับ เห็นเขาพูดว่าทะเลาะกันเสียงดังเลย เมื่อตอนบ่าย ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันหรอกครับ ท่านแค่มาเตือน กลัวว่าผมจะเข้างานสาย ท่านทำถูกแล้วล่ะครับ คิดได้อย่างคุณ ก็ดีเนาะ ไม่ต้องทุกข์ร้อนอะไร ผม พยายามจะไม่ทุกข์มากกว่าครับ คุณก็รู้ คนอื่นเขาพูดถึงผมยังไง ผมก็แค่ พยายามจะไม่สน คนเรามีเรื่องทุกข์ใจที่บอกใครไม่ได้กันทั้งนั้น เพียงแค่ เราจะจัดการกับมันยังไง ผมเงียบ คุณอัศวินก็เงียบ เหมือนเขามีอะไรบางอย่าง อยากจะพูดแต่ เลือกที่จะเก็บมันไว้ แต่ก็เอาเหอะ ให้เวลาเขาหน่อย คุณอัศวินครับ ผมว่าเป็นคุณเองมากกว่า ที่ไม่กล้าไว้ใจใคร สวัสดีค่ะหัวหน้า เอ่อ ท่านประธาน อยู่ไหมคะ อยู่ครับ แต่ เขาไม่สนใจเราหรอก ผมสนใจคุณตลอดเวลา รู้ยัง เสียงของท่านประธานบริษัทที่ยังคงไม่ถอดคราบออกจากร่างมาดเข้มของเขาสักที มันคงติดกลับมาถึงที่บ้านด้วย เสียงทุ้มต่ำดังแทรกเข้าไปถึงในปลายสาย ทำให้ต้องรีบหลบหน้ากันจ้าละวัน ผมหันควับกลับไปมองอีกคนที่ยังนั่งทำงานอยู่ที่เดิม ไม่ได้เดินมาซะหน่อย ตกอกตกใจหมดเลย เขายกยิ้มมุมปาก พร้อมกับยักคิ้วให้กับผม จนผมต้องรีบม้วนหน้าแดงกล่ำของผมกลับมาแทบไม่ทัน คำพูดเมื่อกี้บ่งบอกให้รู้ว่า เขาคอยจับตามองทุกการกระทำและทุกความเคลื่อนไหวของผมสินะ บอกตามตรงผมก็ไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรที่ผมสามารถปิดบังเขาได้ แม้แต่ความคิดของผม ในบางครั้งเขายังสามารถอ่านได้เลย ถ้าเขาตั้งใจจะอ่านมันจริงๆ แค่เคยโดนผมไม่พอใจเข้า เท่านั้นเอง ผมก้มหน้างุดลงมองเพื่อนในปลายสาย ขบเม้มริมฝีปากล่างแน่น ก็เขินนั่นแหละ แล้วทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูดอะไรต่อ คงต้องเป็นผมสินะ ที่ต้องเริ่มบทสนทนานี้ เข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน คุณอัศวิน เป็นลูกของคุณอาจริงๆเหรอครับเนี่ย ก็ใช่นะสิคะ ในที่สุด ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับหน้าจอโทรศัพท์ของผม หรือเป็นเพราะคนข้างหลังที่มานั่งแหมะลงข้างๆ แล้ววางฝ่ามือหนามาปะทะกับเรือนร่างของผมอีกแล้ว ทันทีที่เขานั่งลงหน้าจอโทรศัพท์ก็ดับพรึบไปเลย เป็นฝีมือของคุณหรือเปล่าครับ แล้วพวกคุณ คุยเรื่องอะไรกัน นินทาเรื่องคนในตระกูลผม ถูกไหม อะ เออ คุณคราม ผม โบจุน ผมเคยบอกคุณแล้วไง ว่ามีอะไรให้ถามผมคนเดียว ไม่ต้องไปถามคนอื่น ก็คุณไม่เคยอธิบายอะไรให้ผมฟังเลยสักเรื่อง จนผม ต้องไปถามเอากับคนอื่นเนี่ย ต่อไปนี้ ให้คุณถามผมทุกเรื่อง ผมจะตอบคุณทุกเรื่อง ให้คุณถามกับผมแค่คนเดียว ไม่ต้องไปถามกับใคร ตกลงไหม สัญญาแล้วใช่ไหม ว่าจะตอบทุกเรื่อง ผมยื่นนิ้วก้อยน้อยๆลงไปเกี่ยวกับก้อยหนาๆของเขาอย่างถือวิสาสะ แถมเกี่ยวเอาไว้แน่น เพื่อกันไม่ให้เขา สะบัดออกได้อีกด้วย วงเล็บ แต่ถ้าจะสะบัดออกอย่างเขา ก็ทำได้อยู่ดี โบจุน ผมสัญญาแล้วว่าผมจะปกป้องคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่คุณก็ต้องช่วยสัญญากับผมหน่อยจะได้ไหม ว่าจะไม่ทำอะไรที่มันอันตราย โดยเฉพาะการ เข้าใกล้คุณอาของผม เขาอันตรายมาก อยู่ให้ห่างจากเขา สัญญานะ เอากระฟาคราม เกี่ยวนิ้วมือผมแน่นเลยทีนี้ เขาให้ผมสัญญากลับ ว่าจะไม่เข้าใกล้คุณอาของเขาอีกแล้ว ในที่สุด ผมก็ถูกเขาจับได้แล้วสินะ เรื่องแผนการของผม มันล้มเหลวไม่เป็นท่า จะพูดอะไรได้ล่ะ นอกจากรับปากกับคนตรงหน้า ว่าจะไม่ทำอะไรที่เสี่ยงอันตรายแบบที่คิดเอาไว้อีก หมดกัน แผนการของโบจุน ทำไมคุณอัศวินถึงยอมแต่งงานกับคุณโจล่ะครับ ดูก็รู้ว่าเขาค่อนข้างเป็นคนหัวดื้ออยู่นะ ไม่น่าจะยอมอะไรง่ายๆ อันที่จริงเรื่องของคนในครอบครัวนี้ ผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้าไปยุ่งสักเท่าไหร่ อุ๊ย จะบอกว่าเรายุ่งงั้นเหรอ ผมไม่ได้ว่าคุณ แค่จะบอกว่า ถ้าให้ผมเดา วินเขาคง ยอม เพราะว่ามันเป็นคำพูดของคุณพ่อเขา วินถูกตามใจมาตั้งแต่เด็ก ถูกเลี้ยงดู มาเป็นอย่างดี นี่อาจจะเป็นสิ่งแรกและสิ่งเดียว ที่พ่อของเขาจะขอก็ได้ ผมหันควับไปหาคนที่ผมติดอยู่ในอ้อมแขนแกร่งของเขาทันที ที่พบว่าเขาแอบอ่านความคิดของผมอีกแล้ว แต่แล้วก็ต้องใจเย็นลง เพื่อฟังเขาอธิบายความคิด ด้วยน้ำเสียงที่แสนจะนุ่มนวลอ่อนโยน มือข้างหนึ่งที่ผมนอนทับแขนอยู่ ก็ยกขึ้นมาลูบเส้นผม ส่วนมืออีกข้าง ก็ยกขึ้นมา นวดแก้มของผมอย่างเพลิดเพลินสบายใจเชียว แต่ก็เอาเถอะ ถือว่าต้องยอมเปลืองตัวกันหน่อย เพื่อข้อมูลสำคัญของผม หืม เอ๊ะ นี่คุณอ่านความคิดของผมอีกแล้วนะ ผมไม่ถามแล้ว <laughs> อ่าอ่าอ่าผมไม่อ่านแล้ว ถามมาถามมา ผมยอมแล้ว ผมหันหลังควับให้เขาทันที แบบเป็นอัตโนมัติ แล้วก็ต้องถูกจับให้พลิกกลับมาอีกครั้ง เมื่อน้ำเสียงอ้อนวอนจากเขาแว่วเข้ามาออดอ้อน ผมก็แพ้ทั้งปีนะ แบบนี้ ผมจะถามถามถาม ถามให้คุณตอบไม่ทันเลยคอยดู งั้น คืนนี้ผมก็จะทำให้คุณหายใจไม่ทันเลยเหมือนกัน ตกลงนะ กลคนโกงเจ้าเล่ห์นักเชียว เขาก้มลงมา จุ่มพิษที่ริมฝีปากของผม ดูดกลืนเอาน้ำหวานในโพรงปากของผมจนหมดเกลี้ยง ไม่หลงเหลือไว้ ให้กลืนลงคอเลยสักหยด ผมคว้าหมับกำที่เสื้อตรงอกกว้างของเขาจนยับยุยี่ คุณครามโอบร่างสารริกของผมไว้แน่น จนแทบจะหายเข้าไป รวมร่างกันกับร่างแก่งของเขาอยู่แล้ว ก่อนถอดริมฝีปากของเขาออก ผมก็เกือบจะขาดใจตายไปแล้วเชียว ตอบคำถามของผมก่อนนะครับ จะถามอีกคำเดียว แล้ว ค่อยทำอะไรก็ได้ ก็ได้ ถามมาสิ รอนานกว่านี้ ยังรอมาแล้วเลย คุณว่า คุณอัศวิน กับคุณโจรเขา รักกันไหมครับ อืม ผมไม่รู้ความคิดพวกเขาหรอกนะ ช่วงหลังจากที่แต่งงานมา ข่าวเสียๆให้หายเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง หรือเรื่องผู้ชายของโจรเขา ก็ดูน้อยลงนะ อาจจะเป็นเพราะ ว่าต้องการ รักษาหน้าพ่อตาละมั้ง หืม เหรอครับ คุณถามเรื่องนี้ทำไม คุณจะจีบโจรเขาจริงๆน่ะเหรอ ใครบอกคุณ ว่าผมจะจีบคุณโจรน่ะ ผมอยากให้พวกเขารักกัน ความรักมันจะทำให้พวกเขามีความสุข <laughs> โบจุนจ๋า ความรักอยู่ที่ใจของคนสองคน ไม่มีใครบอกใครให้รักกันได้หรอก แต่ถ้าจะถามผม ตอนนี้ ผมรักคุณมาก มากจน รอไม่ไหวอีกแล้วล่ะ <laughs> คนบ้า และแล้ว เจ้ามังกรตัวร้ายก็ลงมือจู่โจมผมจนไปไม่เป็น เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงผมอย่างโหยหามานาน ตั้งแต่ผมป่วยจนหายจนมาถึงวันนี้ ถือว่าเขาอดทนมากกับเรื่องอย่างนี้ รอยช้ำๆจากการขบกับจากฟันแหลมคม และรอยดูดเป็นจ้ำจากริมฝีปากหยัก ถูกระบายสีไปทั่วทั้งเรือนร่าง เขาบอกว่าจะทำให้ผมหายใจไม่ทัน เขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆ ใจผมแทบขาดเลย จนทำให้เช้าวันนี้ ผมต้องนอนพักอยู่บ้านตามอัธยาศัย วันนี้ผม เจ้าปอม และแวเนตเฝ้าบ้านตามระเบียบพัก ในขณะที่ผมกำลังรดน้ำต้นไม้ ดอกไม้อยู่ตรงข้างระเบียงที่ยื่นออกไปจากห้องนั่งเล่นที่อยู่บนชั้นสองของคฤหาสน์ เจ้าปอมก็นอนแผ่อาบแดดสบายใจอยู่บนโต๊ะอาหาร ใกล้ๆกับที่ที่ผมยืนอยู่ ส่วนแวเนตเจ้าสิงสีเงินขนสีเมฆก็เดินวนเวียนคลอเคลียอยู่ไม่ได้ห่าง เสียงสั่นจากโทรศัพท์มือถือของผมก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ผมวางมือจากกิจกรรมที่ทำอยู่ เช็ดมือที่เปียกชื้นจากการดูแลต้นไม้ มาถูกับกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเข้มที่ใส่แบบลวกๆ ก่อนจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มาเลื่อนรับปลายสายในทันที เอ๊ะ ใครโทรมานะ ฮัลโหล เอ่อ คุณคลามเหรอครับ บจน อาเองนะ ได้ยินว่าไม่สบาย อาขอไปเยี่ยมได้ไหม และแล้ว รอยยิ้มที่ฉีกอยู่บนใบหน้าของผม ก็ถูกกลบเกลื่อนด้วยน้ำเสียงสักๆของผู้ชายวัยกลางคนที่กำลัง ขอที่จะเข้ามาเยี่ยมอาการป่วยของผม เพื่อ ขนาดตอนที่ผมป่วยสาหัสปางตาย ที่สถานพยาบาลของคุณหมอโจเซฟ ยังไม่เห็นหน้าเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่แล้วทำไมวันนี้ แค่ไข้หวัดธรรมดา ถึงจะขอมาเยี่ยมกัน เออ ผมไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับคุณอา พรุ่งนี้ก็ไปทำงานได้แล้ว อาได้ยินจากอเล็ก บอกว่าลาป่วยก็เลยเป็นห่วง อเล็กนี่มันไม่ไหวจริงๆ ยังจะมาทำงานอยู่อีก แทนที่จะอยู่ดูแลคนรัก ผม ไม่ได้เป็นอะไรมากจริงๆ อย่าตำหนิคุณครามเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้น ก็ออกมาเจออาหน่อยได้ไหมล่ะ อามีเรื่องจะคุยด้วย เรานัดเจอกันที่ ถ้าอย่างนั้น มาที่บ้านก็ได้นะครับ ผมจะออกไปเปิดประตูให้ เชิญคุณอานะครับ เอาอย่างนี้ล่ะ ตามนี้ เจอกันที่นี่ คงปลอดภัยกว่าออกไปเจอที่อื่น ถ้าเกิดอะไรขึ้น เวเนสมันคงจะสื่อถึงเจ้านายของมันได้ ว่าให้รีบกลับมาช่วยเรา ผมสัญญาว่า ผมจะรอบคอบ ให้มากครับคุณครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ ตอนที่หนึ่งร้อยหนึ่งของนิยายวายเรื่องจากนี้ไปหัวใจเพื่อคุณนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะมีความสุขในการรับฟังนะครับ ปริยวิทย์เป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในการต่อสู้กับการงานและก็อุปสรรคต่างๆในชีวิตนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ